ครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ ยามาฮ่าฟีโน่นะครับ รถปีห้าหนึ่งนะครับรถใช้มือเดียวนะครับ ชุดสีมีซีดบ้างนะครับมีรอยเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีล้มนะครับ ครับรถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอยสองทับสองนะครับหมู่หนึ่งนะครับอำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เอกสารการโอนพร้อมนะครับภาษีหกห้าเลยนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ไม่มีล้มมานะครับแต่เป็นสีมันซีดนะครับนิดหน่อยแต่เครื่องโคตรดีนะครับ ดาวสามพันเก้า ส่งไม่ถึงพันอ่ะ รีบเลยครับหมดแล้วหมดเลยนะ ดาวสามพันเก้านะครับผมนี่ ส่งเดือนไม่ถึงพันนะครับหกร้อยกว่าบาท เนี่ยครับ เงินสดขายอยู่หมื่นสามพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เครื่องโคตรดีนะครับบอกให้ระบบไฟใช้ได้หมดเครื่องเงียบเฟืองท้ายเงียบนะครับ สนใจโทรมาได้นะครับอ้าวเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ เครื่องโคตรดีบอกก่อนเลยเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนเพราะต้องกำเบรก นี่ครับรถสตาร์ทติดแล้วนะทีเดียวนะครับ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับนี่ฮะ บอกเลยว่าเครื่องโคตรดี เนี่ยฮะ บอกแล้วนะว่าเครื่องดีมากนะครับเฟืองท้ายเงียบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ